เกรซ กาญจน์เกล้าเปิดใจหลังโดนแซะทำตัวเก่งเกินหมอพร้อมฟ้องหากเกินขอบเขต กลายเป็นดราม่าเข้าจนได้หลังจากที่นักแสดงสาวเกรซ กาญจน์เกล้าได้ออกมาแชร์ประสบการณ์การกินยาลดกรดต่อเนื่องเป็นเวลา 10 ปีส่งผลให้เป็นเนื้องอกในลำไส้และการกินอาหารเสริมในสิ่งที่ร่างกายขาดโดยหลังจากที่เจ้าตัวได้ออกมาแชร์ก็เกิดการวิพากษ์วิจารณ์จากชาวเน็ตบางส่วนหาว่าเจ้าตัวทำตัวเก่งเกินหมอ ล่าสุดเจอสาวเกรซมาร่วมงานแถลงข่าวการแข่งขันเดินวิ่ง DPU Run 2025 Anti AGING Run วิ่งกับหมอเพื่อชะลอวัยณมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตก็ได้เปิดใจถึงดราม่าดังกล่าวว่า คืออันนั้นจริงๆแล้วมันเป็นการแชร์นะให้หลายๆคนได้รู้ว่าอย่ากินยาพร่ำเพรื่อคือเจตนาจริงๆแล้วคืออย่ากินยาพร่ำเพรื่อแล้ว ก็ควรจะรักษาที่ไลฟ์สไตล์ที่รากของตัวเองเกรซเชื่อว่าคนเป็นหมอจริงก็ไม่ได้อยากจ่ายยาพร่ำเพรื่อหรอกแต่ว่าคนไข้อาจไม่รู้จักปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วพอกินเป็น10 ปีเนี่ยเกรซก็เลยต้องแปะให้ดูเพราะหลายคนนึกว่าเกรซน่านั่งเขียนเองฉันเป็นคนไข้ฉันก็เลยต้องแปะให้ดูว่านี่คือติ่งเนื้อนี่คือผลของการที่กินยาแบบไม่รักษาที่ต้นเหตุด้วยความที่อาชีพของเราอาข้ามันกินไม่เป็นเวลานอนไม่เป็นเวลาเต็ม ไปด้วยความเครียดเราเลือกอาหารที่เรากินไม่ได้เลยอาจจะต้องใช้ยาเป็นตัวช่วย แล้วก็ใครที่ดูอยู่ที่ยังใช้ยาอยู่เนี่ยก็ต้องอยู่ใต้คำแนะนำของคุณหมอนะไม่ใช่ว่าจะหยุดยาเองเกรซว่าเรื่องพวกนี้มันคือ balance อะไรที่มันมากไปไม่ดีน้อยไปก็ไม่ดีมันเป็นแบบนั้นมากกว่าอย่าบูลลี่กันเลยเพราะว่า เราไม่ได้จะไปเป็นหมอเราไม่มีทางเป็นได้เพราะเราไม่ได้เป็นมาเพียงแต่แค่ว่ามันจำเป็นหรือที่ความรู้จะต้องเฉพาะกลุ่มอยู่แค่หมอจริงๆแล้วเราควรที่จะมีความรู้ในแง่สาธารณสุขในแง่ของสุขภาพที่มากกว่านี้อีกเยอะด้วยซ้ำเด็กๆรุ่นต่อไปควรที่จะแบบ upskill เรื่องของสุขภาพเรื่องของความรู้อะไรอย่างนี้อีก ย้อไม่ใช่แค่แบบเป็นเฉพาะทางที่จะต้องเป็นแบบคนในวงการแพทย์เท่านั้นที่จะรู้แกรสว่าสิ่งพวกนี้มันควรที่จะเปิดกว้าง เพียงแต่ว่าเวลาที่เราสื่อสารหรือแชร์ข้อมูลมันอาจจะต้องมี proof หรือมีงานวิจัยรับรอง ดังนั้นจึงเกิดเป็นคลิปนั้นของแกรสเกิดขึ้นว่าทุกสิ่งที่พูดมันมีงานวิจัยรับรองจริงๆไม่อยากให้มาดูถูกกันตัวแกรสจะรับไหวแต่แกรสแค่รู้สึกว่าอีกต่อไปอีกหน่อยคนที่เขาแบบอยากที่จะแชร์เรื่องดีๆหรือประสบการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับตัวเองจริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่สามารถที่จะถ่ายทอดบอกต่อสู่กันได้เป็นการเตือนสติอุทาหรณ์อย่างน้อยคนพวกนั้นเขาก็จะไม่กล้าออกมาพูดหรืออะไรอย่างนี้แกรสว่าเราใช้พื้นที่ของเราให้เป็นประโยชน์มันคือความพยายามของเราแล้ว บั่นทอนไหม คือถามว่าบั่นทอนไหมมันไม่ได้ถึงขั้นบั่นทอนแต่มันก็แค่รู้สึกว่าโอ๊ยคือฉันจะเป็นคนไม่ชอบไฟอยู่ในวงการมาก็เป็นคนที่แทบไม่มีดราม่าเลยแบบกับคนในวงการนะส่วนใหญ่ก็จะมีจากการที่คนมองว่าเราอย่างงู้นอย่างนี้เข้าใจผิดอะไรอย่างนี้แต่ว่าเราก็พร้อมที่จะอธิบายมันเป็นสิ่งที่สบายมากอยู่แล้วที่จะอธิบายเพียงแต่แค่กรัสว่าบางคอมเมนต์ที่บูลลี่ที่ดูถูกว่าเราว่าไม่ใช่หมอสักหน่อยเรียนแค่2 ปีเองกรัสว่า เราอย่าดูถูกความพยายามของใคร เพราะจริงๆทุกคนก็มี asset ของตัวเองในสิ่งที่พวกเราถนัดเราก็ไม่ได้สามารถถนัดแล้วก็เก่งทุกอย่างในโลกได้ ดังนั้นเราเริ่มที่จะเรียนรู้ได้วันนี้ฉันอาจจะไม่ฉลาดแต่ฉันเรียนไปเรื่อยๆวันหนึ่งฉัน ต้องฉลาดขึ้นแต่มันไม่จำเป็นว่าฉันจะต้องฉลาดเท่าใครเราแค่จะต้องเก่งขึ้นเก่งกว่าตัวเองในวันเมื่อวานแค่นั้นเอง เรามีภูมิต้านทานคำวิจารณ์เหมือนกัน คือแกรสจะไม่ได้แบบโอ๊ยทำไมเขามองฉันผิดแต่แกรสไม่อยากให้ใครหลายๆคนที่อยากจะทำอะไรดีๆแบบนี้มารู้สึกว่าเสียกำลังใจแล้วไม่กล้าเพียงเพราะว่าโดนคนบางคนหรือคนบางกลุ่มจำกัดว่าบูลลี่หรือว่ามาแปะคลิปเราแล้วก็มาวิจารณ์อะไรเงี้ยคือแกรสว่าอะไรแบบนี้มันสามารถทำได้ถ้ามันอยู่ในขอบเขตซึ่งคนที่ออกมาพูดก็ไม่ใช่คนที่รู้จริง ฉันไม่ได้อยากตอบโต้หรอกแต่ฉันก็แค่ต้องโปรเทคตัวเองตรงนี้เพราะว่าจุดพื้นที่ตรงนี้มันเป็นจุดที่เราทำงานในสายงานของเราเราไปเนี่ยเราไปแบบเรามีข้อมูลดีๆหรือแม้กระทั่งงานอย่างการที่เราเป็นดาราเกรซก็มองว่าการที่เกรซมาเรียนคือสิ่งที่ฉันรับผิดชอบที่สุดเท่าที่ฉันจะทำได้แล้วนะคือฉันมาเสียเวลาเรียนฉันไม่ได้รับละครฉันไม่ได้ออกเพลงอะไรเลยเนี่ยฉันทำเต็มที่แล้วก็รับผิดชอบตรงนี้เต็มที่เต็มที่สุดเท่าที่เราจะทำได้แล้ว ใจเธออยากตอบโต้ไหม ไม่ได้อยากเคลียร์ไม่ได้รู้สึกอยากที่จะไปเคลียร์ว่าฉันถูกเธอผิดอะไรอย่างนี้ไม่ใช่แต่แกรสแค่ไม่อยากให้ใครเข้าใจว่าแกรสไม่มีความรับผิดชอบในการที่จะสื่อสารอะไรออกมาเพราะว่าทุกสิ่งที่เราสื่อสารมันต้องมีงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์รองรับอะไรอยู่แล้วอยากให้ทุกคนเปิดใจกับข้อมูลใหม่ๆเพราะโลกเรามันเปลี่ยนไปทุกวันอย่าไปยึดติดอยู่กับข้อมูลไหนตำราเดิมๆเพราโลกมันเปลี่ยนไปทุกวันเมื่อก่อนก็ไม่ได้มีโทรศัพท์ขนาดนี้ไม่ได้มี 5G ไม่ได้มียุคอะไรแบบนี้คือแกรสว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนไปตามโลกเราก็ต้องหมุนเร็วให้ เท่าทันโลกเหมือนกัน ต่อไปจะกล้าโพสต์ไหม มันไม่ถึงขนาดนั้นเพียงแต่ว่ามันทำให้เราเป็นคนที่มีความรอบคอบมากขึ้นคืออันดับแรก เลยเราจะพูดอะไรมันก็ต้องมีหลักฐานเราไม่ได้เขียนเองเพียงแต่ว่าเราพูดทุกอย่างเราก็อาจจะต้องแปะปุ้งกันดราม่าไปอ่านเลยค่ะหลายคนรับชุดข้อมูลมาไม่เหมือนกัน แต่การที่เรารู้ข้อมูลอีกชุดข้อมูลหนึ่งไม่ได้หมายความว่าสิ่งที่คุณรู้มันต้องอย่างเดียวเสมอไปมันก็อาจจะมีอย่างอื่น อาจจะต้องเปิดใจให้กว้างขึ้นแค่นั้นเอง คือแกรสก็รู้สึกว่าคงจะไปห้ามให้ใครมาว่าหรือมาแบบอะไรอย่างนี้ไม่ได้หรอก แกรสว่าก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของธรรมชาติแต่ว่าอันไหนที่เราทำไม่ได้หรืออะไรที่เขามองว่า เราผิดถ้าไม่เหนือบากกว่าแรงก็อาจจะออกมาอธิบายหรืออาจจะออกมาตอบคอมเมนต์แต่ว่าบางอย่างตอบแล้วมันไม่หยุดไงเพราะเคยตอบเหมือนกันแล้วแบบอุ๊ยมันไม่หยุดมันก็ยิ่งก่อเป็นวอร์ดเป็นการทะเลาะวิวาทเป็นสงครามในออนไลน์ซึ่งก็ไม่อยากให้ทำอย่างนั้น ก็มีคนถามเหมือนกันว่าจะฟ้องไหมถ้ามันแรงจริงๆก็คงต้องฟ้องเพราะว่ามันคือชื่อเสียงของเราแต่ถ้ามันสามารถอธิบายหรือพูดคุยกันได้แกรสก็ไม่ได้ต้องการเป็นผู้ชนะของใคร